ผมจะขอครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ท่านประธานคะ อีกฝั่งเขาขอพิจารณาดูก่อนนะคะ แต่ว่ายังไม่ตัดสินใจ
กี่รอบแล้วเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ท่านประธานลองไปขอพรเจ้าที่บริษัทดูดีไหมคะ เผื่อมันจะดีขึ้น
ผมขอมาหลายครั้งแล้วแต่ขอยังไงก็ไม่สำเร็จเลย
ถ้างั้นเพิ่งขออาสาไปขอให้แทนได้ไหมคะ ฉันเป็นตัวแทนของท่านประธาน ขอให้ท่านช่วยดลบันดาลให้อีกบริษัทตอบตกลงด้วยเถิด สาธุ
ทำแบบนี้เราจะได้ผลจริงเหรอ
ได้สิคะ เจ้าที่ที่บริษัทอ่ะท่านใจดีจะตาย เพิ่งยังงงเลยนะคะว่าทำไมท่านประธานขอเราไม่ได้
ฮัลโหลครับคุณสุชาติ ฮะ ครับครับ ขอบคุณมากนะครับ เย้ คุณสุชาติตอบตกลงแล้วพึ่ง
จริงเหรอคะ อ้าว แล้วทำไมเมื่อกี้ท่านประธานถึงทำหน้าหงอยล่ะ
แค่เห็นคุณลุ้นอยู่มันตลกดีเลยอยากแกล้งอ่ะ พึ่งเราไปเตรียมตัวกันดีกว่า
นี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะ
นี่พึ่งทำยังไงอะถึงได้ผมขอไปตั้งหลายรอบแล้วไม่เคยสำเร็จ เจ้าที่ครับขอให้งานที่ผมจะไปคุยวันนี้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับขอให้ลูกค้าน่ารักน่ารักและตอบตกลงกับทางผมด้วยนะครับ ถ้าสำเร็จเดี๋ยวผมจะเอาของมาถวายชุดใหญ่เลยครับอยากกินเป็ดผมก็จะหาเป็ดมาให้อยากกินไก่ผมก็อยากจะหาไก่มาให้ถ้าอยากกินหมูผมก็จะหาหมูมาให้ครับ แต่ขอให้ท่านดลบันดาลให้สำเร็จด้วยเถอะนะครับ ถ้าไม่ได้โปรเจกต์เนี้ยบริษัทเราแย่แน่ๆเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย แต่ขออะไรนะ ขอใหม่อีกที
นะครับ ขอให้ดีลงานกับลูกค้าสำเร็จด้วยเถิดสาธุ
จะช่วยยังไงวะเนี่ย ที่พูดมายังไม่ได้ยินเลย กลับมาขอใหม่ก่อนดิ
สาธุ ขอให้ท่านประธานเพิ่มเงินเดือนให้ลูกทั้ง 2,000 ด้วยเถิดสาธุ
โอ้ว้าว สัญญาณชัดแจ๋วว่าแต่เธอเน็ตค่ายอะไรเนี่ย
อุ๊ยไม่เอาดีกว่า ขอเพิ่มเป็น 5,000 ละกัน ท่านประธานใช้งานหนักมาก ตั้งแต่ตื่นยันนอน ขอให้คุ้มค่าเหนื่อยหน่อย
แหมได้คืบยาวศอกแต่เห็นว่าเธอขยันนะ ก็ได้
ถ้าคุณขอแล้วได้ผลน่ะ งั้นช่วยอะไรผมสักอย่างสิ
อะไรนะคะ
นี่ คุณกลับไปนอนที่บ้านนะคุณบางนา
ก็ท่านประธานเร่งส่งงานมาซะตอนตี 3ตี 4แบบเนี้ยใครไม่ง่วงไหวนะคะ
ผมขอโทษแล้วกันที่ส่งงานให้คุณช้าขนาดนั้นทำให้คุณอดหลับอดนอน แต่ทีหลังก็ระวังหน่อยแล้วกัน คุณบางนา ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าให้แก้ตรงนี้ ลูกค้าเขาไม่ชอบทำไมถึงไม่ทำตามที่ผมบอก
หนูว่ามันก็สวยกว่านะคะเรียบหรูดูแพงดูมีคลาสมากกว่า
ก็มันไม่ใช่แบบที่ลูกค้าชอบไง
ท่านประธานก็ไปสั่งให้ฝ่ายประสานงาน present ให้ผ่านสิคะนี่มันไม่ใช่หน้าที่ฉันนะ
คุณบางนา
ตามนั้นนะคะ
ฮัลโหลบางนา โทรมามีอะไรแต่เช้า
ท่านประธานคะ วันนี้ฉันปวดหัวไปทำงานไม่ไหว ขอลาป่วยนะคะ
เอ้าเหรอ ผมขอโทษนะ ที่ใช้งานคุณดึกดื่นจนคุณต้องล้มป่วยแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่ส่งงานให้ไม่ทัน
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง คุณพักผ่อนเถอะ
วันนี้ไม่ต้องไปทำงานแล้ว วันนี้ฉันไปเที่ยวดีกว่า
งานไม่ส่งคุณภาพไม่ดี งานไม่เดินเพิ่มคุณภาพไม่ได้ เดี๋ยวเจอกัน ช่วยขอพนักงานที่ขี้เกียจไม่ยอมทำงานลาออกไปสักที
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวพึ่งจัดการให้นะคะ ฉันในตัวแทนของท่านประธาน ขอให้ท่านดลบันดาลให้พนักงานที่ขี้เกียจไม่ยอมทำงานลาออกไปด้วยเถิด สาธุ
ได้สิ เดี๋ยวเจ๊จัดให้
ท่านประธานคะ ฉันขอลาออก บางนารู้สึกว่าทำงานที่นี่แล้วมันท้อ ทำอะไรก็ผิดไปหมด โดนว่าตลอด บางนาเลยว่าจะขอลาออก แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นค่ะ
ถ้าคุณคิดดีแล้ว ผมก็ขัดอะไรไม่ได้ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ลานะคะ
ในที่สุดมันก็ลาออกสักที เย้
แหมท่านประธาน ดีใจยิ่งกว่าได้ร่วมงานกับบริษัทใหญ่อีกนะคะ
กันนิดนึงแหละ ขอบคุณมากนะพึ่งที่ทำให้พรของผมเป็นจริง
ค่ะ
พึ่งเรียกผมว่าบอยก็ได้นะท่านประธานมันดูยาวไป
อ๋อ ได้ค่ะบอส บอสคะ บอส
ฮะว่าไง
เป็นไรหรือเปล่าคะ เห็นมองหน้าฉัน นี่หน้าฉันมีอะไรติดเหรอ
เปล่านี่ ผมก็มองคุณปกติ
อ๋อ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวก่อนนะคะ
เออพึ่ง แล้วอย่าลืมกินยาด้วยนะ
ได้ค่ะ บอสเองก็อย่าลืมทานยานะคะ เพิ่งเตรียมไว้ให้แล้ว
ขอบคุณครับ
พี่ไอซ์คะ
ว่าไงคะ
ทรายอยากได้กระเป๋าใบใหม่อะค่ะพี่ไอซ์
แต่พี่เพิ่งซื้อให้เราเองไม่ใช่หรอ
ก็ใบนี้มันเก่าแล้วอะค่ะพี่ไอซ์ ก็ใช่สิ พี่ไอซ์ไม่รักทรายแล้ว พี่ไอซ์คบกับทรายมาตั้งนาน เบื่อทรายแล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่นะทรายพี่ไม่ได้คิดแบบนั้น เดี๋ยวพี่ซื้อให้ค่ะ
จริงนะคะ แต่ทรายมีเรื่องจะขออีกเรื่องอะค่ะ
เรื่องอะไรหรอ
ทรายอยากไปเที่ยวฮ่องกงกับเพื่อนนะคะ พี่ไอซ์ออกค่าเดินทางให้ทรายหน่อยสิ
ฮะ
ไม่ได้หรอคะทรายอยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆเอง ทรายผิดตรงไหนอ่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จ่ายให้นะ
ขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดเลย
ฮะ บอสจะให้พึ่งไปขอพรเรื่องแฟนเนี่ยนะ
นะ คุณช่วยผมหน่อยนะ ผมอยากรู้อะว่าคนนี้ใช่เนื้อคู่จริงๆของผมหรือเปล่า แล้วคบกันไปอะจะเจริญรุ่งเรืองไหม คุณช่วยผมหน่อยเถิดนะ
บอสจะให้ฉันขอพรเรื่องอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ฉันไม่ยุ่ง
เอานะขอให้หน่อยนะนะนะ
ฉันมาในตัวแทนของท่านประธาน ถ้าคุณทรายไม่ใช่เนื้อคู่ของท่านประธาน ขอให้ออกไปจากชีวิตโดยเร็ววันด้วยเถิด
แหมเน้นย้ำเชียวนะประโยคเนี้ย
แล้วขอให้คนที่เป็นเนื้อคู่จริงๆ เข้ามาในชีวิตด้วยเถิด สาธุ หรือว่าคนที่ใช่ มันจะเป็นเราวะ
หมั่นไส้ เดี๋ยวเจ๊จัดให้
เอาไป
พี่ไอซ์คะเลิกกันเถอะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
ทรายเบื่อพี่ดีเกินไปอ่ะเราเลิกยุ่งเลิกติดต่อกันเถอะค่ะ
แสดงว่าทรายไม่ใช่คนที่ใช่จริงๆเหรอเนี่ย แล้วใครกันล่ะ ใคร เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
คนนี้แหละ ใช่เลย
ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เออพึ่ง เย็นนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหม เชิญครับ
ท่านเจ้าที่เจ้าขา ฉันมาในตัวแทนของท่านประธาน เอ้ย มาในตัวแทนของแฟน ขอบคุณมากนะคะ ที่ดลบันดาลให้แฟนฉันสำเร็จทุกเรื่องเลย
ขอบคุณสำหรับเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเจอคนที่ใช่ ท่านยังจัดให้เลย ดีนะ ที่ผมได้คุณเป็นแฟน เวลาจะสื่อสารอะไรกับเจ้าที่อ่ะก็มีล่ามให้ตลอดเลย
บ้า ไปกินข้าวดีกว่าปะเพิ่งหิวแล้ว
ครับมา